สวัสดีค่าวันนี้มาแนะนำโฟกลิปนะคะยก2.5ตันคันนี้จะเป็นโตโยต้ารุ่น 5FD25 นะคะเดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะตัวเสานะคะความสูงเสาจะอยู่ที่3เมตรนะคะเป็นเครื่องยนตดีเซล เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออตโต้นะคะนี่ความสูงเสาอยู่ที่3เมตรนะคะคันนี้ยกได้2.5ตันค่ะตัวยางนะคะคันนี้จะเป็นยางตันทั้งสี่ล้อแล้วนะคะ น,นี้นะคะใครสนใจนะคะสอบถามที่เบอร์โทร0818302909ติดต่อหาคุณจิรโรได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ